นักน้ำหรือนักปลา
โอ้โหวากเราตัวหนึ่ง
ปลาดุกปลาดุก จำหัวมัน ปลาดุก แยะ
โอ้คักปานนั้นเลยเว้ย พูดน่ะ นี่ตัวบอกยังไง
สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้มาพอกับผมนะครับ ทิดไก่ครับมื้อนี้สีผ้าพี่พ้าน้องครับผมมาเบิ่งบรรยากาศครับ สาปลาครับผม นี่ครับ กำลังตั้งเครื่องสูบซื้อจักบาทเนี่ยไม่ใจ1,000ครับผม บ่รู้ว่าสิมีปลาบ่มีปลานะครับผม นี่ครับ สากันใหญ่เตือบอยู่ครับผม อีกหน่อยก็สิบกแล้วครับพี่น้องอีกจักชั่วโมงก็บกครับผม นี่ครับปลาโมมันบืนทอครับ เดี๋ยวขึ้นมาได้แน่แล้ว ก่อนสิไปเบิ่งคลิปนี้นะครับผมขอฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในเด้อ นี่ไอ้เบ้าวินัยครับก็ไอ้เบ้าพีด เสียก็ว่าใส่ว่าหนาววะ
หุ่นเกียร์ตากอยู่หุ่น
กำลังดังไฟที่กี้ปลาครับพี่น้อง ปลาก็มีตัวใหญ่ๆ นี่ครับ ปลาคอน้อยครับผมสิกี้ กินครับ
บัดตันสร้างก็คือบัดบ่ไปไทย
<laughs>
มาสั่งไล่ๆผมไม่ได้
โอ้ขอไทยสั่งหน่อยๆนี่ละ เดี๋ยวยังไงกับพวกเราครับ พูดได้ว่าแต่ว่าสางนี่นะมีปลาน้องปลามันอัด ไปเบิ่งทางนี้ครับผมไปเซฟพีช
ตำบักถั่ว
ติดตำบักทั่วครับผมนี่กำลังตำบักพริกครับ ใส่อีหยังนี่เนี่ย บักทั่วดิ
ใส่บักหุ่ง
ตำตัวใส่อยู่ที่
มีหยังแหน่บุ
หาหยังบักเงา คนเดียวบักเงา
เป็นบักเก็ต
เอาบักทั่วลงครับพี่น้องมาที่นี่ ไม่ยะสั้นไว้ละหนาววะนั่นตีได้นี่
หนาว ขี่รถมาเมื่อเช้าซึ่ง ย่างก็บ่ได้เนาะขาแข็ง
เจ้ามือเช้านี่เย็นคักเลยเนาะ
เว้ย
นี่คือใจเรา
เรียบร้อยครับผมกำลังตำครับ เอาคือว่าขามใส่น้ำพริก
ใส่บักกอก
ใส่รสตีน้ำปลาแดก
ใส่แล้ว
โอ้ ผงชูรสใส่สีหลายๆเด้อมันยังนัว
ใจจะตำหมกที่ขึ้น
มาเบิ่งทางนี้ครับผมปิ้งปลาก็กำลังสิสุกครับ
นั่นเนาะ
นี่ครับปิ้งปลาโอ้หอมห่วย
กันบ่เหงาว่า ตอนนี้สิบ่บอก
ตำเสร็จเรียบร้อยครับผม กำลังเที่ยวอะครับนี่พี่น้องโอ้ มันเป็นตาแซ่บเลย ซิมมึงไปนี่
ชิมแล้ว
แซ่บปะ
พอกินได้อยู่นะ
เรียบร้อยครับผมจะน้อยก็จะได้หาลงกินครับพี่น้อง น้ำก็ กำลังสิบกครับผม สุกเรียบร้อยครับพี่น้องปิ้งปลาคอ โอ้ หัวมวยมวย
ฟังเขาห้องเลยใส่ละเยอะรถ
ไปหาอยู่ถึงเด็ด เด็ดเด็ด
นกเขาสู่บ้าน
มาเด้อครับพี่น้องมาที่นี่แล้วแล้วครับผม หาลุงกินแล้วครับ
ยกเนี่ยหัวไปไว้ในหันนะ
ปิ้งปลาครับผมก็ตำหมกทั่ว
โอ้นี่แนวแซ่บ
นี่ครับแนวแซ่บนี่โอ้
นอนลงสา
ปลาแดกบอง
บอกว่าไงน่ะโอ้ ลาบหัวมาแม่นสิ เด็กยังชื่นครับ
สมพัก
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวทงน้ำกันครับผม มาเด้อครับพี่น้องวันนี้แล้วแล้วครับผม กินข้าวน้ำกันเด้อครับกินข้าวทง
ทำเนี่ยปลา
แซ่บบ่พี่
ขายหมดแล้ว
มาเด้อครับ
แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อครับกินเขา ทำเงียบปะ สุดยอดเลย
มีผู้ใดโทรมาผิดสอนวะ
บ่ เด็กแล้ว
จะบอกสอนเหรอโทรบอกเขาไปส่ง
เพื่อนเราเขาไปตรง
โอ้มื้อขึ้น ลาบเป็ดเขาทายอยู่มื้อขึ้น
เป็ดน้องเป็ดปักกิ่ง
เป็ดเพิ่นเอามาขายแม่น
เป็ดเทียบ
เป็ดแก็บไหม
เป็ดแก็บ ที่เย็นโทรถามคือว่าเป็ดอันปักกิ่งจะเป็ดเทียบคือว่า
เป็ดเจ็บ
เป็ดแก็บ
กันว่าเป็ดเทียบขาวมันไข่อยู่เด้ โต90 บาทที่นั่ง
แต่ว่ามันหน่อยจ้อยโพด
จอย
เป็ดที่มันเป็ดหมูเขาเลี้ยงหมูเป็ดไรทุ่งอ่ะล่ะ
ว่าดีแวะไปหาอยู่มื้อคืน
หมูเขาบ่เอาหมู
เมื่อแมนมันตกเกียนหมูนี่เขาจะเอาเขาอันนั้นมั่งเขาไป ลงเชือดเขาไปเฮ็ดอันนั้นไหมเป็ด ตุ๊ดยินไหม
มาว่าเสือตามบ้านใหญ่ๆโอ้ย
เผ็ดกับเผ็ด
ตัวดอกเด้ทำศพ
ก็แล้วครับพี่น้องกินใกล้สิแล้วแล้วครับผมจังหน่อยสิได้ลงไปเก็บปลาครับ
เอออย่าไปนี่เฮ็ด <laughs> ดงคังมันบ่ธรรมดาเลย ไปจี้รวยโซ่หาปลากันย้อนนี่แหละ แง่ปลาในคลองบ่พากันปัดมาถ้าเกษียณ
นี่ครับผมได้ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ฝาดแรกครับผมเงิน1,000จะสิได้ทุนขึ้นบ่บุ โอ้เงียงปลาดุกเด้อนั่น นี่ครับโอ้ นี่ปลาไหลตัวหนึ่งครับผม ตบหูมันปลาดุกก่อนนะมันยังลง สั่นเลยอยู่ใน มันลงมันอีก
ก็ไปเข็งตัวนี้
แต่ตัวปลาเค็งไว้ ปลาไหลครับพี่น้อง ตัวปลาย่างไงครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง สุดยอดปลาไหลครับผม ปลาเค็งกับตัวใหญ่อยู่ครับนี่ ตัวงามครับปลาเค็ง เก็บมันได้เบิดครับพี่น้องอยู่ในสายนะครับเจ้ากำลังเก็บอีกอยู่ครับผม นี่กำลังลุ้นชมกันเรื่อยๆครับ นี่ครับพี่น้องได้ขึ้นมาอีกแล้วครับผม ไอ้บ่าวพี่เราขึ้นมาครับ อย่าไล่เตือบอยู่ครับ อ๋อเท่เท่เท่
คือแต่ปลาเข็ง
ปลาเค็งที่จะมีไงเนาะ ก็ได้ปลาไหลอีกแล้วเต้
ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้ว
ไม่ใช่ได้ทุนขึ้นพอดีเจ้า ฮะ บ่รู้ผู้ใดโทรมาบ่ รับบ่ทัน
พอ3 โลไป
ใกล้สิได้ทุนขึ้นแล้วอีกนิดนึง
โอ้โหไป
<laughs>
นี่ขายโลละ300คนเด้ ปลาเค็ง
ขายโลละ300ได้ทุนขึ้น
ปลาเค็งใส่ทั้งสีเราด้วยลูก
ถ้าเรียกก็ตัวใหญ่ๆตัวใส่ไปเสียง ตัวน้อยก็ใส่ดักแหล่
ต้นก็เอาแมวใส่กัน
บ่ตัวน้อยขอยสิไปใส่แงบมื้อแลง
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วติแม่นบ่ สุดท้ายของแท้
นี่แต่ปลาเข็งอ้อยต้อย
โอ้ พอกินตัวงามอยู่ เบียดมาเรียกเบียดมึงใส่หยาเบียด นี่ครับพี่น้องโอ้เป็นตัวใหญ่ๆงามๆครับ ปลาไหลเด็กตัวกว่า
สามสามตัวโล
โอ้ เดี๋ยวพัดกินหมดแรง กำลังพากันเก็บของกับพี่น้อง
นี่ตัวนี้หน่อยก็มั่ว
ใส่
ไปเก่ง
เอาขึ้นเจ้าไปมึงนะโอ้ มันคือตัวน้อยจ้ะ ปลา
ไปเก่ง
ตัวใหญ่ครับ
คนอิ่มแล้วเนี่ย
รับเราที่ลูก
เอาละครับ
ยางมากว่าได้เยียกเนาะไปเก็บของไปใส่รถใส่ราเนาะ
พี่น้องป้องไป สุขุสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอฝากพี่ฝากน้องนะครับผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับผม
ปลาดุกมีแต่ตัวงามเลย
สงสัยสิขาดทุนเหรอครับมื้อนี้
บ่ขาดดอก
ที่1,000
ขายแต่ปลาไหลก็กินขาดแล้ว
สำหรับมื้อนี้ครับผมผมติดไก่ครับผมอีสานทุ่งกุลาครับพี่น้อง ขอขอบคุณ FC นะครับผมสู่ผู้สุคนครับที่
FC ครับ
นี่ครับเบ็ด
ติดตามครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
เยอะ
หน่วยมันได้หลายว่าไปไทยไทยไร